สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการเลี้ยงบัวนะคะ ให้สวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้นะ แล้วก็งามแบบนี้ค่ะ งามจนคนถามนะว่าเลี้ยงยังไงสวยจังก็อันนี้นะคะ ดาวเลี้ยงอยู่ในโอ่งด้วยค่ะ โอ่ง ที่แม่ให้มานะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้แล้วเพราะอันนี้ค่ะ ปากบิ่นแบบนี้นะ เป็นโอ่ง โอ่งเก่าๆแบบนี้ค่ะ เลี้ยงในโอ่งเลย เดี๋ยวมาดูเทคนิคและวิธีการดีๆนะคะ ที่เราใช้ในการ เลี้ยงดูบัวกันค่ะ และที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็คือนี่เลย อันนี้ที่เห็นเป็นก้อนๆนี้นะคะ ก็คือสารส้มค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้น้ำใส นะ แล้วก็ยังช่วยให้เนี่ย พวกตะกอนต่างๆที่อยู่ข้างเนี่ยบน ในน้ำแบบนี้นะคะ ก็คือจะร่วงหายลงไปข้างล่าง แล้วก็ที่จะเป็นแบบเศษเน่าๆของใบนะคะ ก็จะร่วงลงไปเป็นปุ๋ยข้างล่างด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้เจ้าสารส้มนี้กันค่ะ นี่นะคะ ดาวก็จะตักน้ำมาหนึ่งขันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสารส้มแกว่ง ก็การแกว่งก็แล้วแต่ความสะดวก ดาวก็จะแกว่งอยู่ที่นับหนึ่งถึง ยี่สิบหนึ่ง แกว่งแบบนี้นะคะ หรือว่าท่านผู้ชมนะคะ อาจจะ สะดวกที่จะเอาไปแกว่งในน้ำเลยก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้โอ่งดาวมันเล็กนะคะ ปากมันเล็กดาวก็ เอามาแกว่งไว้ในขันแบบนี้แล้วเดี๋ยวดาวจะเทลงไปค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมเลี้ยงปลาในอ่างน้ำนะคะ ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าปลาอาจจะตายได้นะคะ นับหนึ่งไปถึง ยี่สิบยังก็ประมาณแล้ว เป็นการล้างสารส้มเลย ตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมีเศษเน่าๆของใบนะ อยู่ข้างบน แล้วก็น้ำขุ่นนะคะทำให้ บัวของเราไม่เจริญเติบโตและก็เน่าได้ง่ายนะคะ ก็เอาสูตรนี้เข้าไปช่วยค่ะ เรียบร้อยละ ยี่สิบละ เดี๋ยวเอาไปใส่ในอ่างบัวกันเลยค่ะ จะเห็นว่าบัวเรานะคะ น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่แล้วก็มีนี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวดาวจะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะขยันหน่อยก็มานั่งขูดสารส้มนะคะ ใส่ลงไปสักช้อนหนึ่งนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะนี่ แค่นี้เอง เดี๋ยวมาดู ความแตกต่างกันนะคะ ระหว่างที่ตอนนี้เราเพิ่งใส่วันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูวันพรุ่งนี้กันค่ะ และอันนี้นะคะหลังจากที่ดาวใส่สารส้มลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำ ในอ่างบัวนะ ความใส เห็นไหมความใส ใสจนเห็นดินข้างล่างเลยค่ะ นี่ใสมากๆเลย นี่นะคะ เห็นใสไหม แล้วก็ที่แบบว่าเป็นขุยๆนี่นะคะ ก็ เห็นปริมๆเห็นข้างล่างเลยว่ามีมีบัว โผล่มานะคะ นี่เห็นไหมแต่อยู่ในน้ำนะ คือใสจนเห็นข้างในแบบนี้ค่ะ เห็นบัวโผล่มาเลยค่ะ แล้วก็ที่ จะบอกก็คือนี่ค่ะ บัวจะโผล่ขึ้นมาเร็วมากเยอะมากนะคะ นี่ ออกมาตลอดเลย อันนี้ก็เป็นสองดอกแล้วนะ นี่ค่ะ เพราะน้ำเขาใสค่ะ แล้วก็ไม่ขุ่นนะคะ บัวเขาจะเป็นออชอบน้ำใสๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะหลังจากที่ผ่านไปสามวันจะเห็นว่าใบเนี่ยโผล่มาจากน้ำเนี่ยเร็วมากเลยค่ะ คือมีใบใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วดอกก็ ใหญ่ขึ้นนะ น้ำใสขึ้นถึงเราจะไม่เอาใบที่เหี่ยวๆเน่าๆออกนะ แต่น้ำก็ยังใสอยู่แล้วก็มีใบใหม่โผล่มาเรื่อยๆ มีดอกโผล่มาเรื่อยๆค่ะ น้ำก็ใสเห็นแบบเห็นไหมคะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปทดลองใช้ดูกับบัวที่บ้านดูนะคะ จะได้งามๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ